ยังเบื่อหน่ายกับความน่าเบื่อหน่ายของการหั่นผักอยู่ไหม วัตถุดิบแต่ละชนิดมีขนาดแตกต่างกันต้องใช้เวลาและความพยายาม ตอนนี้ทุกอย่างง่ายขึ้นแล้ว เครื่องสับผักไฟฟ้าแบบพกพารุ่นปรับปรุงใหม่นี้เริ่มทำงานด้วยปุ่มเดียวให้คุณเตรียมอาหารได้อย่างรวดเร็ว ด้วยระบบใบมีดคู่แบบหมุน สามร้อยหกสิบ องศาคมและทนทาน หั่นหั่นและบดส่วนผสมทุกชนิดได้ในเครื่องเดียว หั่นมันฝรั่งให้เป็นเส้นๆ หั่นมะเขือเทศให้หนาเท่าๆกันและสับเนื้อได้อย่างเนียนละเอียดไม่มัน วัสดุเกรดอาหารปลอดภัยต่อสุขภาพของครอบครัวคุณ ตัวเครื่องถอดออกได้ล้างทำความสะอาดได้ด้วยน้ำเปล่าหมดปัญหาเรื่องการทำความสะอาด แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานพิเศษใช้งานได้ สามสิบ วันต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียวและการทำงานแบบไร้สายช่วยให้คุณมีอิสระมากขึ้นในครัว ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่ยุ่งวุ่นวายคุณแม่ที่ใส่ใจสุขภาพหรือนักชิมที่มองหาประสิทธิภาพ เครื่องสับผักไฟฟ้าแบบพกพาที่ใช้งานง่ายนี้คือคำตอบ บอกลาความยุ่งยากและอันตรายของการสับด้วยมือแล้วมาสนุกกับความสุขที่แท้จริงของการทำอาหาร สั่งซื้อตอนนี้รับฟรีที่ตีไข่ ข้อเสนอพิเศษมีจำนวนจำกัดคลิกที่นี่เพื่อรับสิทธิ์และเริ่มต้นชีวิตครัวอัจฉริยะของคุณ ทำให้การทำอาหารง่ายขึ้นและเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยได้รวดเร็วยิ่งขึ้น การสับผักใน สาม วินาทีไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป